ครับ วันนี้เรามาดูสาเหตุนะครับที่ทำให้ไส้ปั๊มนะครับเป็นเวนปั๊มนะครับ อันนี้เป็นเวนปั๊ม สาเหตุเกิดจาก กรองตันนะครับ น้ำมันขาดแล้วก็อุณหภูมิเครื่องร้อนเกินนะครับ อันนี้เรามาดูสาเหตุหลักๆกันนะครับสามสาเหตุนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองที่ดีนะครับ ไส้กรองที่ดีต้อง ต้องไม่บี้นะครับ แล้วก็จะไม่ตันนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองที่ตันแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตคีบจะบี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งสกปรกเข้ามาตันนะครับ ตันในไส้กรอง อันนี้สภาพน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เวลาไส้กรองตันนะครับ น้ำมันก็จะสกปรก พอน้ำมันสกปรกนะครับ ก็จะทำให้สิ่ง พวกเศษเหล็กนะครับ ที่จะเข้ามาในระบบนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวเวนปั๊มนะครับ พอเวนปั๊มมีสิ่งสกปรกนะครับ ใช้ไปนานๆครับ ก็จะทำให้ ไส้เวนปั๊มนั้นแตกนะครับ มีรอยร้าวนะครับ แล้วก็ใบเวนปั๊มนั้นก็จะสึกหรอนะครับ อันนี้จะเป็นภาพฝานะครับ ฝาของปั๊มนะครับ อันนี้ก็รอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับ สึกหรอมาก อันนี้ก็เป็นไส้ปั๊มนะครับที่สึกหรอแล้วนะครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องฉีดนะครับ ที่เราทำการรื้อไส้ปั๊มตัวนี้นะครับ มาทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ครับ ยังไงก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ